ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่ง Gaming นะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคอนเทนต์ของ Palworld เนาะเกี่ยวกับการ เป็นการลง mod ที่ชื่อว่า Pal Info ครับผมเวลาลงแล้วดีไงลงแล้วมันก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ครับผมเห็นไหม เราก็จะสามารถรู้ว่า ไอตัวที่เดินอยู่ตรงเนี้ยมัน stat อะไรมัน drop อะไรแล้วก็มันมี skill อะไรครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาลองลงกันดูลงไปพร้อมกันคือ ผมทำได้แล้วเมื่อกี้ โคตรนานเลยครับผมกว่าจะได้คือไม่รู้ว่าทำไมแบบง่ายมันถึงไม่ได้นะ คือที่จริงแบบง่ายคือมันลงโปรแกรมแล้วมันลงเปิดได้เลยแต่ทำแล้วมันไม่ได้ครับผม เหมือนมันเชื่อมต่อไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ มาก็เลยลงต้องลงแบบแมนนวลเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นคำเตือนเนาะเวลาถ้า ไม่แนะนำให้ใช้เนาะถ้าเกิดว่ามันเป็น mod แบบว่า มันช่วยให้โกงให้อะไรเงี้ยถ้าใช้อ่ะคุณอาจจะเล่น ไม่สนุกเท่าไหร่ แต่ถ้าตัว mod เนี้ยผมเฉยๆนะมัน ก็แค่เราสามารถเห็นได้ว่าเอ๊ะตัวนี้มันมี skill อะไรว่าหรือว่าตัวนี้มัน drop อะไรว่ามันก็ ผมมองว่ามันไม่ได้ทำให้มันไม่สนุกอ่ะ เนี่ยก็คือแค่เราจะเห็นว่าตัวนี้มัน drop อะไรตัวนี้มี skill อะไรนะ ซึ่งการหา skill เนี่ยจากที่ผมเล่นมานะมันไปลุ้นเอาตอนฟักไข่มากกว่าครับผมตอนจับทั่วไปเนี่ยไม่ได้ลุ้นหรอกปลาปลาไปเถอะอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยตัวนี้ skill เด็ดปลาจับดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่หรอก เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคำเตือนมันเป็นคลิป mod เนาะใครที่ไม่ชื่นชอบการใช้ mod ก็ข้ามไปนะครับผมนะ มาเราก็มาลุยกันเลยครับผมก่อนอื่นมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับผม นี่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้คือใช้ภาษาไทยไม่ได้นะครับผม คือไอ้คำแปล skill ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวยึกยือไปเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ตัวเนี้ยคุณก็ต้องไปลบตัว mod ภาษาไทยออก หรือว่า ผมก็ไม่ได้ลองว่า mod ภาษาไทยตัวใหม่มัน support ตัวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมคิดว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้เหมาะสำหรับคนที่เล่น เวอร์ชันภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผมนะไม่งั้นมันจะยึกยืออ่ะผมบอกเลย นอกจากคุณไม่สนใจเรื่อง skill คุณจะดูการ drop ของการอะไรเนี่ยก็ดูได้ปกติ ไปครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะนี่วิธีลงมันก็จะมี2แบบนะครับคือลงผ่าน Vortex นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Mod Manager เป็นตัวจัดการ mod ต่างๆแต่ผมลงว่ามันไม่ได้อะ มันค้นหามันเชื่อมต่อไม่ได้ครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ Vertex นะ รอสักครู่ นี่แล้วครับผม เนี่ยคือมันต้องลงตัวPower Vertex Extension กดลงครับผม เนี่ยมันไม่ได้ คือผมทำเนี่ยคือมันติดอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ก็ช่างมันครับผม เดี๋ยวเราลงกันแบบแมนนวลเลยแล้วกัน สิ่งที่จะต้องใช้นะครับผมมี3อย่าง3อย่าง อย่างแรกคือUE4SS เนี่ยมันเหมือนเป็น engine เป็นอะไรของเขาสักอย่างนี่แหละ ที่เราจะต้องลงตัวนี้ หนึ่งอย่างนะเนาะ อย่างที่2คือ mod ของตัว Pal Info 2ละ อย่างที่3คือเป็น setting ของ mod Pal Info เป็น3ตัวนี้นะครับผมเนี่ย ก็จำไว้ว่าสิ่งที่คุณต้องโหลดจะมี3อัน ซึ่งถ้าคุณกดดาวน์โหลดตรงนี้ ปุ๊บ ก็เขาก็จะบอกว่าคุณลงตัวนี้ยัง UE เนี่ยคุณลงหรือยังถ้ายังคุณกดนี่ไปดาวน์โหลด ถ้าคุณลงแล้วไม่สนใจคุณกดนี่ครับผม ซึ่งพอกดนี่คุณกด slow download ตัวนี้คุณจะได้ Pal Info มาครับผมนะ คุณได้ Pal Info มา แล้วก็ แต่มันจะมีนี่อีกไฟล์หนึ่งครับผมมันทำให้คุณงงนะถ้าคุณทำอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยว คือเนี่ยมันจะมีเนี่ย Pal Info 1 อัน Pal Info Config อีก1อันเนี่ย1อัน1อันเนี่ยคุณดูนี่ไว้ก็ได้เผื่อวันหน้ามีอัปเดตเนาะคุณต้องมาโหลดตรงนี้ก็คือ Pal Info 1.8 กดที่ manual download 1 อันนะครับผม ก็คือกด manual ปุ๊บ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ เห็นไหม Pal Info Config เวอร์ชัน1.8 ดาวน์โหลดตรงนี้1อัน ก็เป็น2อันละส่วนอีกอันก็คือ UECSS ตัวนี้นะครับผม เข้ามาหน้านี้ปุ๊บให้เลื่อนลงมาล่างสุดเลยปุ๊บ จะมีคำว่า asset ก็นี่ครับผม UECSS ตรงนี้เวอร์ชัน3.0 ก็ดาวน์โหลดนี่อีก1อันเป็น3อันนะครับผม แต่ว่ามันงงอ่ะเดี๋ยวผมจะรวมไว้ให้ในไดรฟ์แล้วกันเนาะผมรวมไว้ให้ในไดรฟ์3อันก็จะเป็นตัวนี้ นี่ครับผม3อัน ผมเขียนเลข ไม่งั้นงงครับผมเพราะผมงงมาครึ่งชั่วโมงแล้วผมบอกเลยนะ เพราะอย่างว่ากดดาวน์โหลดเมื่อกี้มันไม่มี Pal Info Config เนาะ1 2อันนี้3อันนี้3เดี๋ยวก่อน2โอเคครับผมเนี่ยก็เป็น1 2 3เริ่มต้นมาเนาะ ตรงนี้ดูไม่ได้ละตรงนี้คืองงมาก เริ่มต้นมานะครับผมเราก็จะลงตัว UE4SS ไปก่อนเลย ตัวนี้ สำคัญนะผมเพราะว่า mod หลายหลายตัวใช้ตัวนี้เนาะ คือถ้าคุณลงตัวนี้เสร็จ คุณก็ไปใช้ mod อีกหลายตัวได้เดี๋ยวผมออกเกมก่อน เราจะลงตัวนี้กันก่อนเนาะกดเปิดเข้าไปครับผม มันจะขึ้นอย่างนี้ ปึ๊บ copy เลย ไฟล์พวกนี้เนาะกด copy เลย ในนี้มันจะมีพวกนี้นะครับผมไม่ต้องสนใจ ปึ๊บ copy เอ๊ะเดี๋ยวขอทำผมดูเนี่ย นี่ไม่ใช่ครับผมนี่ไม่ใช่ปึ๊บลบออกโอเค ก็คือถ้าคุณแตกไฟล์มามันจะมีแบบนี้เนาะคุณก็ copy เลย แล้วก็เปิด Steam ครับผม ฟังกด power คลิกขวา จัดการเปิดหาไฟล์ในเครื่องนะครับผม ปึ้ง จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม มันไม่ได้ลงตรงนี้นะ ให้เข้าไปที่ Pal ครับผม แล้วก็ binary เนาะ แล้วก็ Win 64 ก็จะลงตรงนี้นะ สังเกตก็ได้ว่าจะลงตรงที่มี power Win 64 shipping เนี่ยนะผม กด paste เลย paste copy paste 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 ปึ๊กติด paste แล้วครับผมเนี่ย ก็จะลงมาตรงนี้ ตึ้ง คุณก็จะกลายเป็นอย่างนี้ นี่คือขั้นตอนการลงตัว UE เนาะ แต่มันยังไม่เสร็จนะครับผม ให้คุณกดคลิกขวาที่ UE4SS setting แล้วกด edit ครับผม มันแล้วแต่คุณใช้ edit มันอยู่ที่เครื่องคุณมีอะไรอ่ะ ของคุณน่าจะเป็นNotepad อย่างนี้ คุณน่าจะเป็น Notepad เนาะ คุณก็ edit Notepad นี่แหละ แต่ของผมมัน ผมใช้อันนี้เดี๋ยวอาจจะได้มองง่ายๆเนาะ ผมมีโน้ต ตัวอื่น นี่กดเปิดมาก็เป็นอย่างนี้ ก่อนอื่นก็ให้เปลี่ยนตัว มันจะต้องแก้ไฟล์ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อน นี่ครับผม ก็เราจะดูที่กลับมาที่ไฟล์เนาะที่เปิดเมื่อกี้ก็คือ UE4SS setting มันจะมีตรง นี่ครับผม B use U object array cache เนี่ย มันจะเป็น true นะ ก็เปลี่ยนเป็น false f นี่ครับผมเป็น false เนาะ นี่นะ ดูตรงนี้นะ ไฟล์ UEC setting ปึ๊ก เปลี่ยนเป็น false แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Graphic API Graphic API นะครับผม เราก็จะเปลี่ยนเป็น DirectX เพราะถ้าไม่เปลี่ยนมัน crash ครับผมเคยลองแล้วไม่เปลี่ยนแล้วมัน crash นะเดี๋ยวก่อนนะผมหาไม่เจอ จะต้องเปลี่ยนเป็น DX 12หรือเปล่า รอสักครู่ครับผมนะ เนี่ยพอกดไปกดมาแล้วมันงงครับผม ผมดูที่โพส นี่ครับผม DX 12เนาะ นี่ตัวนี้ สองแก้สองที่แค่นี้ ก็ แล้วเดี๋ยวผมจะ แก้ตัวนี้ไว้ให้เลยดีกว่าไหม นี่เป็นฟอโอเค งั้นเดี๋ยวผม นี่เนาะผมจะแก้ตัวนี้ก็คือผมแก้ไว้ให้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้อัปโหลดไว้ให้คุณจะได้ไม่ต้องไปแก้ คุณก็ข้ามข้างหน้ามาเลย คุณได้ไม่ต้องไปแก้ละเพราะว่าตัวนี้ผมแก้ไปแล้วแต่ถ้าคุณโหลดจากหน้าเว็บคุณจะต้อง ถ้าคุณโหลดจากหน้าเว็บคุณก็ต้องแก้เนาะ เหมือนที่ผมแก้เมื่อกี้แหละ มันยากครับหมอนเนี้ยมันลุงลังเฉยๆนะแต่ก็ไม่มีอะไรไป ก็คือเราลงตัวนี้กันแล้วนะนี่เมื่อกี้เห็นไหม นี่เนาะ ก็คือเราเอามาวางที่ power power binary win 64ปึ้ง โอเค ปึ๊ก โอเคนี่เราลงไปแล้วแล้วก็ ข้อ1เราลงไปแล้วต่อไปข้อ2ครับผม ข้อ2โอเค ข้อ2ก็เป็นPal Info Config ตัวนี้เนี่ยเราจะลงที่ ในโฟลเดอร์ mod นี่ครับผม เนี่ยเราจะลงตรงนี้นะ ดูนี่นะ ก็เมื่อกี้เราเอาตัว UE4 วางตรงนี้เนาะแล้วตัวพอเรามาวางเนี่ยมันจะมีโฟลเดอร์ mod อยู่เนี่ยแล้วก็เอา Pal Info Config เนี่ย มาวาง กด copy กดวาง ปึ้ง แล้วก็ โอ๊ยกดผิดไม่ต้องทำอะไรกับมันเนาะน่าจะไม่ต้องทำ โอเค จากนั้นขั้นตอนที่3ครับผมก็ นี่เบอร์3เปิดเข้ามาจะมีคำว่า มีโฟลเดอร์ Logic Mod นะครับผม ตรงนี้ก็กด Copy ตัวนี้จะย้อนกลับออกมาที่ Palworld แล้วก็ Pal Content Pack แล้วก็วางตรงนี้นะครับผม จำได้ไหมตรงนี้ที่เราวางตัว mod ภาษาไทยเนาะก็มาวางตรงนี้ ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย ไปลองกัน งงไหม1 2 3เรียงตามนี้เลยนะ1กับ2เนี่ย1กับ2เนี่ยจะวาง ที่ binary win 64ตรงนี้ครับผม1วางตรงนี้ พอวาง1เสร็จปุ๊บเอา2เนี่ยไปวางเข้าในตรงนี้ ปึ้ง ก็นี่ไง2 Pal Info อยู่ตรงนี้เห็นไหม ส่วนตัว3เนี่ยย้อนกลับมาครับผม ย้อนกลับมาที่ content pack วางตรงนี้ คือผมจะไม่ได้วางไว้ให้นะเพราะว่าเผื่อเดี๋ยวผมกลัวมันไปทับตัว mod ตัวอื่นอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ ไปก็เดี๋ยวเราลอง test กันก่อน ว่าได้ไหม ถ้าคุณลองครั้งแรก ผมแนะนำให้สร้างตัวใหม่นะครับผม เผื่อคุณทำไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วคุณทำไม่ถูกคุณทำผิดแล้วคุณไปเข้าตัวเก่าที่แบบว่าวันเยอะๆแบบผมเนี่ยคุณไปเข้า save เก่าแล้วมันเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แนะนำถ้าลองครั้งแรกคือยังไม่เคยเห็นว่ามัน work เนี่ย ให้กดสร้าง save ใหม่ไปลองก่อนอย่างผมเนี่ยผมลองตัวนี้อ่ะโอเค ไหนเอ่ย โอเค อ่ะมืดเดี๋ยวเราไปลองกัน มืดเนี่ย นี่เห็นไหมซ้ายบน นั่นครับผมก็จะมีหน้าต่างซ้ายบนเพิ่มขึ้นมา นี่ก็เห็นว่าเฮ้ยไก่ตัวนี้มี skill เขียว1อันนะ ตัวเฮมิสเนี่ยมี skill เขียว2อันนะนี่ครับผม เขียวก็จะมีเขียวเข้มเขียวอ่อนกลับบ้านไปนอนก่อนมืด ไปนอนกูไหนวะ คือว่าจะเข้าทำธุระอะไรมันมืดทุกทีวะ นี่ครับผมเห็นไหม นี่มันเป็นของในทีมเราเราดูได้ข้างล่างอยู่แล้วช่างมันเราไปดู นี่ต่อเจอไก่หาไก่มาทำ farm ดีกว่าวะอะไรอย่างเงี้ย จะหาไก่มาทำ farm ก็อยากได้ตัวดีๆที่มี skill ขยันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่ตัวนี้มีสีเขียวครับผม เดโรเซียสตัวนี้เพิ่มโจมตีหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้ว่ะผมดันไปจำชื่อไทยอะ ทำไมสองตัวนี้เหมือนกันเลยไม่เหมือนนะตัวนี้เลเวล1ตัวนี้เลเวล2เห็นไหม แต่ที่จริงเราเห็นตรงหัวแล้วแต่แล้วเนี่ยเราจะเห็น skill ของเขาเห็นไหม แล้วก็โอกาส drop ไข่ 100% drop เนื้อ 100% ดูตัวนี้สิ โอ้ตัวนี้ไม่ดีครับผม มี skill แดงเนาะไม่ดี อ๋อแมมมอสครับผม โอ้แมมมอสนี่ skill แดงไม่ดีเลย โอกาส drop 100% 100% 100% แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ลง mod drop 100% นะเดี๋ยวผมอยากดูตัวที่มัน มีโอกาส drop ที่ไม่ 100% เลยดิ เนี่ย 100% น่ะ ขอ มัน bug เหรอแต่ผมไม่ได้ลง ผมลบ mod drop 100% ไปแล้วอะ นี่ 100% มันจะมีบางตัวครับผมที่ drop ของ rare เนาะอย่างเช่นนกฮูก นกฮูกที่เขาจะ drop สมุดผมอยากรู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย อ้าวหิวข้าวเฉย จัดไปเต็มระบบ นี่2 ถึง 5 100% โอ้โหอะไรวะกูอยู่ไหนเนี่ย แมมมอสนี่ boss ครับผมแน่นี่ไงเห็นไหม drop แหวน boss เนี่ย 1% เองนะโอ้โหโคตรน้อยเลยว่ะ ผมรู้ละ ผมขอไปดูสิว่า ไอ้คัมภีร์ของทองเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์ แค้นมาก เราจะได้ปริศนาไขกระจ่างแล้วกัน คือผมลงมันไม่ได้จนผมต้องไปลง mod drop 100% สู้ยังไงก็ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวขอไปดูซิว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่คิดว่าน่าจะ 1% เท่าแหวนเมื่อกี้หรือเปล่าวะ คือผมไม่ได้มีปัญหาถ้ามันไม่ได้ลงภาษาไทยนะปัญหาเดียวคือผมจำชื่อ skill ไม่ได้ครับผมนะ โอ้ยกระตุกเลยกู เดี๋ยวเราจะ warp ไปดู boss กันเนาะ ตัวไหนนะ ตัวไหนที่ง่ายๆเอ่ย กระตุกกระตุกเดี๋ยว ตัวไหนที่ง่ายๆบูชิครับผม บูชิเหมือนจะ drop อะไร ธนูหรือว่าหน้าไม้หรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ว่าคัมภีร์ของทองเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ โอ้ boss ไม่เกิดครับผมเพิ่งฆ่าไปอ่ะ ตัวอะไรอ่ะทีเนี้ย โอ้นี่ drop เพชร 10% ครับผม เอ้ย drop เพชร 1% เหรอ ได้ปะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูตัวไหนนะ น็อกไฟ ดูตัวนี้ดีกว่าไปง่ายดี ไลลินน็อกซ์ มันจะ drop เสื้อหรือเปล่า โอเค ไป เนี่ยทำคลิปเขาแล้วยังไม่ได้เล่นเลยครับผมเนี่ย ช่วงนี้ไปเล่นเอ็นชาวครับผมเอ็นชาวเด็ด ไหนอะบอท นี่ไง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขา drop กี่เปอร์เซ็นต์ ว่าไม่เกิดนี่ทำไง คือที่มันไม่เกิดเพราะว่า ล่าสุดผมมาอัดคลิปเก็บของทอง ผมก็ไล่ตี boss ไปทิ้งหมดเลยครับผมพอไล่ตีเสร็จแม่งเหนื่อยครับผมก็ออกเกมไปแล้วก็ไม่ได้เข้าเลยนะ <laughs> ไปดูสิ ไกลซะด้วย นี่ครับผม ก็ 3% เนาะสำหรับ คัมภีร์ครับของทอง ไปตายซะ นี่คือ Rocket Launcher สีทองครับผม นี่ <laughs> ของแท้ กลับไปทบทวนกันใหม่ ไหน นี่เนาะ ก็ คุณไม่ต้องเข้าตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอัปเดตอะไรถ้าอัปเดตคุณก็มาโหลดไฟล์ใหม่นะครับผมไฟล์แรก ที่จะต้องโหลดก็คือ UECSS ครับผมแล้วก็คุณกดมาที่ไฟล์เนาะอย่าไปกดตรงดาวน์โหลดตรงนี้มันจะงง กดที่ไฟล์จะมี2ไฟล์ก็คือPal Info เวอร์ชัน 1.8 ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ Pal Info Config เวอร์ชัน 1.8 ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ก็คือจะมี3อันที่ต้องใช้แต่ว่า2อันนี้จะมีอัปเดต แต่ส่วนตัวUECSS เนี่ยเขาไม่น่าจะอัปเดตน่าจะนานนานคือมันไม่ใช่ตัว mod เนาะมันไม่ใช่ตัว mod ที่จะใช้ตัวนี้ เหมือนเป็นเครื่องมือสักอย่างในการ ปรับแต่งไฟล์ตรงในเกมอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็คือมัน ไม่ได้ใช้ อัปเดตบ่อยเหมือนตัวนั้นแหละ ก็รวมจะมี3ไฟล์เดี๋ยวผมจะรวมไว้ให้นะครับผมนะก็คือนี่1 2 3ไฟล์แรก ไฟล์แรกลงตรงไหนไฟล์แรกไม่ต้องแก้ไขอะไรผมแก้ไว้แล้วคุณก็เปิดเข้าไป1 Copy ทั้งหมดครับผม แล้วก็ไปที่ Steam คลิกขวา จัดการเปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง เข้าที่Pal Binary Win 64 แล้วก็วางตรงนี้เลยครับผม วางตรงนี้เลยนะ ใน Win 64 นี่แหละ เสร็จแล้วปุ๊บ เสร็จแล้วก็อยู่หน้านี้อยู่ หรือว่าจะปิดทิ้งไปได้ปิดทิ้งก็ได้ ก็เข้าแบบเมื่อกี้ใหม่ถ้าคุณจำไม่ได้แต่ยังอยู่ได้นี่แหละ ก็ไฟล์ที่2ครับผมก็คือ หลังจากคุณโหลดPal Info Config มาเป็นอันที่2แล้ว ไม่ต้องเข้าไปนะผมเอาจากข้างหน้านี่เลยนะเดี๋ยวชื่อว่า folder Pal Info Config แล้วกดเข้าไปจะเป็นคำว่า script นะ ก็ copy ครับผม ปึ้งแล้วเข้ามาหน้าเดิมตรงนี้ อยู่ใน Win 64เนาะเข้าไปที่ folder mod แล้วก็กดวางเลย ปึ้งก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกับมัน ต่อไปตัวนี้ก็ปิดทิ้งไปเลยก็ได้ต่อไปอันที่3ครับอันสุดท้ายก็คือ Pal Info ตัวนี้ให้ copy folder logic mod มานะ copy ปึ้ง ไม่ต้องไป copy ตัวแพ็คแบบ ภาษาไทยเนาะ copy ตัวนี้เลย copy เสร็จแล้วเข้า Steam ตัวนี้มันจะต่างกับ2อันเมื่อกี้ก็เข้าที่จัดการเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องครับผม แล้วก็เข้าที่ Pal แล้วก็ Content เนาะเมื่อกี้เราไปทาง Binary ตรงนี้เรามาที่ Content แล้วก็แพ็คแล้วก็กดวางตรงนี้เลยปึ้งก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ย ก็เรียบร้อยแค่นี้เข้าเกมใช้งานได้เลย คำเตือนก็คือ ให้ถ้ายังไม่เคยเห็นว่ามันใช้งานได้ ให้ สร้างเซิร์ฟใหม่ก่อนให้ลองเล่นเซิร์ฟใหม่ก่อนนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเห็น แล้วเงี้ยก็กลับไปเล่นเซิร์ฟเดิมได้ก็คือมันปลอดภัยแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนคำเตือนที่2ก็คือถ้าคุณ เห็นแล้วคุณไม่ชอบเอ๊ะมันโกงว่ะมันอะไรวะเงี้ยคุณก็ไม่ต้องใช้นะครับผมนะ แต่สำหรับผมว่ามันไม่ได้โกงอะไรนะเพราะมันเป็นข้อมูลอะแต่ถ้าเกิดเป็น mod drop ของ 100% อะอันนั้นเรียกว่าโกงจริงครับผม แต่โกงไม่โกงก็อยู่ที่คนเราผมบางทีก็ขี้เกียจ farm อะเสียเวลาเนาะครับผมนะ ก็ใช้ไปแล้วแต่ ความสามารถส่วนบุคคลครับผมแต่ผมลองแล้วมันไม่ได้เฉยๆนะสรุปว่า 3% นะครับผมกับการหา ใบครับของทองโอกาส drop 3% 3% แมวหรือเปล่าเขาตีมันโคตรเยอะไม่ได้เลยครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชม สนใจตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันครับผมหรือว่าติดตรงไหนคอมเมนต์ไว้เนาะเดี๋ยวผม ว่างจะมาไล่ตอบให้ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิป ดาวน์โหลดไฟล์ไว้ใต้คลิปกับคลิป mod นี้เนาะเผื่อใครจะมาลงเองหรือใครที่ลงผ่าน Vertex ได้คือผมลงไม่ได้นะถ้าลงตัวนี้น่าจะง่ายครับผมลงตัวนี้ก็แค่โหลด Vertex แล้วกดค้นหา mod ตัวนี้กดเปิดใช้แค่นั้นน่าจะแค่นั้น ก็คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ